พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทน คือบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษารวบรวม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำอยู่เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทานศีลสมาธิที่ปกติ เกิดการพัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ธรรมที่เป็นกิเลส ธรรม ทุกธรรม พัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรง ความเป็นอย่างอยู่ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รวบรวมสมบัติปัจจัยสี่ ที่ได้จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ด้วยเครื่องจักรพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทร ปลอดภัยอโหสิกรรม ที่มีศูนย์กลางดวงกลม ทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดซึ่งกันและกัน กับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธาตุ เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ ดึงดูดบ่อเกิดธาตุประกอบเป็นท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ กระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รวมเป็นกระแส อยู่มาก ที่อู่ มหาสมุทร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อยู่ในส่วนกลาง ของจักรวาลพระต้นธาตุต้นธรรมหรือจักรวาลพระบรมพุทธเจ้า อยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ของกายพระต้นธาตุต้นธรรมหรือกายพระบรมพุทธเจ้า อยู่ในส่วนกลางของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บางส่วน ดึงดูดบอกเกิดธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบประกอบเป็นท่อธารธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุ เพื่อเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กระแสธรรมบารมี30ทัศนี้ เดินทางรุกเข้าหาธรรมทั้งหมด รุกเข้าหาธรรม ทุกธรรมทั้งธรรมที่เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร และธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อปรับปรุงให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ดำรง ความเป็นยังอยู่ ทานศีล สมาธิที่ปกติ ยึดมั่นถือมั่นไม่ปล่อยวางบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น ธรรมกิเลส กระแสธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เดินทาง จากส่วนที่ละเอียดที่สุดของเครื่องจักรพลังงานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ซึ่งเป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มายังตำแหน่งหยาบสุด จักรวาลมนุษย์ ที่รวมทั้ง นรกโลกัน อยู่ในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ เพื่อรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดทุกธรรม พัฒนาปรับปรุงให้เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ เป็นการรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลส ปลอดภัยไม่ประมาท อยู่ในตำแหน่งแกนกลางเส้นทางสายกลาง ของร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ละเอียด ที่สุด ของร่างกายคนสัตว์สิ่งของ กิเลสอยู่ในตำแหน่ง ด้านนอกของแกนกลาง เส้นทางสายกลาง ของร่างกายคนสัตว์สิ่งของ เป็นตำแหน่งหยาบ การควบคุมบังคับสั่งการ สร้างเลี้ยงรักษา ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ทำได้ สมบูรณ์ มากกว่าทำกิเลส สามารถดึงดูดบ่อเกิดณ ตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้ธรรมกิเลส เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้น ได้สมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ เป็นการตรวจตรา พิจารณาสังเกตอย่างละเอียด ถึงธรรมทั้งหมดทุกธรรม ที่อยู่ในทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ เพื่อพัฒนาปรับปรุง ธรรมทุกธรรม ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นยังอยู่เป็นทาน ศีล สมาธิที่ปกติ หยุดผังสำเร็จเวลาของกิเลสที่บังคับ ให้เป็นคู่กรรมคู่เวร หลอกลวงให้อาฆาตเบียดเบียนจองเวร ซึ่งกันและกัน ให้เป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ ซึ่งแท้จริงแล้ว คนสัตว์สิ่งของเป็นพี่น้องกัน ประคับประคองหล่อเลี้ยง ให้รับบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งกันและกันเป็นปกติ กิเลส ทำให้เกิด ให้แก่ให้เจ็บ ให้ตาย ให้ เกิดภัยพิบัติ ทำลาย ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ โดยการเปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในตัวคนสัตว์สิ่งของ ให้เกิดเป็นธรรมกิเลสใหม่ๆ ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ จากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรลดลง ชีวิตเป็นยังอยู่จึงเสื่อม จากบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมโลภโกรธหลง ชีวิตที่ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม กับตัวเอง กับนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสหลอกลวง ให้ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลาย คนสัตว์สิ่งของ ปิดบังไม่ให้รู้ว่าเป็น พี่น้องกันทั้งหมด ปิดบังไม่ให้รู้ การเกิดขึ้นของปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ไม่ให้รู้การรวบรวมสมบัติ ปัจจัยสี่ ซึ่งเกิดจาก การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้เกิด ปัจจัยสี่ เกิดเป็นอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่เกิดจากการดึงดูดบอกเกิดของศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธรรมกิเลส ของธาตุ เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น รวมธาตุ มากขึ้นด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เหมาะสม ในการไหลเวียนเดินทางของบารมี30ทัศนี้ เพื่อรุกเข้าหา ธรรมทั้งหมดรุกเข้าหาธรรมกิเลส ได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเป็นการเกิดขึ้นของสมบัติปัจจัยสี่ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นสมบัติ ที่เจริญรุ่งเรือง เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากการรวบรวมสั่งสม รักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส ที่มีอานุภาพน้อยกว่า บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาบังคับควบคุมสั่งการ ให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ถูกหลอกลวง ถูกยั่วยวนด้วยโลภด้วยโกรธด้วยหลง เป็นธรรมไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม หลอกลวง ให้รวบรวมรักษาโลภโกรธหลง ไว้ในท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ เพื่อเปลี่ยนบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่อยู่ในแต่ละท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ให้เป็นกิเลส โลภโกรธหลง กิเลสที่อยู่ใน ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ตั้งผังสำเร็จดึงดูด กิเลสใหม่ๆจาก ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นกิเลสมากขึ้น เปลี่ยนบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้มากขึ้น โดยรวมๆแล้วกิเลสที่มีมาก ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร มีจำนวนมีปริมาณ มีอานุภาพ น้อยกว่าบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรกิเลส ที่ เกิดขึ้น ในท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนเป็นธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆ เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ทำให้ ได้สมบัติ จากธรรม ทั้งหมดที่รุกเข้ามาในนิพพานธรรม บารมี30ทัศนี้ ขยาย นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ได้ครอบคลุม กว้างขวาง รุกเข้าหานิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรม อัพยากตาธรรมา ได้มากขึ้นเรื่อยๆกิเลสที่มีมาก ที่ทำให้เกิด วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่มาก วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่มากที่รับรู้นี้ เป็นวิกฤตของกิเลส ที่มีมาก ถ่ายทอด ให้เราได้รับรู้ เพื่อหลอกลวง ให้รับกิเลสเข้าไปไว้ในตัวของเรา วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตที่เรารับรู้ อยู่ในขั้นตอนที่กิเลส ถูกพัฒนาปรับปรุง เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา การหลอกลวงเล่ห์เหลี่ยมยั่วยวนของกิเลส เพื่อให้รับ กิเลสไว้ในตัว เพื่อการดำรงอยู่ของกิเลส ในการสร้างที่สุดแห่งธรรม ของกิเลส ในการรุกของกิเลส ที่เคยอยู่ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ ทำให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ มีขนาดเล็กกว่า นิพพานธรรมของกิเลส จากที่เคยมีขนาด ใหญ่เท่ากับนิพพานธรรมของกิเลส นิพพานธรรมอัพยากตาธรรมา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก พัฒนาปรับปรุง จากสภาวะที่ถูกรุกจากกิเลส เป็นสภาวะรุกเข้าหา กิเลส เปลี่ยนกิเลสเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้สำเร็จอยู่ตลอดเวลา ที่เกิดจากการประกอบเหตุสังเกตผลทนเอาเถิดประเสริฐนัก ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ปรับปรุงทานศีลสมาธิ เป็นปกติมากขึ้นไปเรื่อยๆ สร้างชาวศิวิไล สร้างกัลยาณมิตร ชุมชนสังคมประเทศ ยุคชาวศิวิไลบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตามที่ครูบาอาจารย์ของเรา ได้นำให้เรา ได้ทำหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริง รักษารวบรวมธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไปพร้อมๆกับท่าน รวบรวมเป็นสมบัติปัจจัยสี่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เปลี่ยน จากสมบัติปัจจัยสี่ที่เป็นของปลอมของกิเลส ซึ่งเป็นวิบัติ เกิดเป็นสมบัติบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้ร่างกายของทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ เป็นเส้นทางไหลเวียนบารมี30ทัศนี้ ได้สมบูรณ์มากขึ้นไปเรื่อยๆ ได้ขยายขนาด ขยายขอบเขต รุกเข้าหานิพพานธรรม ทั้งหมด ได้เป็นปกติต่อเนื่อง อย่างสมบูรณ์ มากขึ้นไปเรื่อยๆความเป็นยังอยู่ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ รับรู้ได้ถึง การเปลี่ยนกิเลสเป็นบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์รวดเร็ว ในเวลา ไม่มาก เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ จากการทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริง ของตัวตนที่แท้จริงของเรา คือบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำอย่างปลอดภัยไม่ประมาท จึงทำให้ ดำรง นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายขนาดครอบคลุม ไปยังทุกนิพพาน ได้ต่อเนื่องเป็นปกติอยู่ตลอดเวลา พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ให้พวกเราอดทน คือบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร คือรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ด้วยการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ค้นเข้าสู่ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร